บ่ได้เข้าป่าโดนเบิ่งแหน่สูงขึ้นบักคักเลยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่อุ้ยลำบักใหญ่เลยอ่ะนี่ลูกน้อยหอยสังน้ำค่ะนี่ก็แม่นพุ่นก็แม่นฟังพุ่นก็แม่นพุ่นน่ะอุ้ยลุยเลยลุยเลยโอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ค่ะบนป่าบนดงหน่อใหญ่แห้งอ๋อฉันว่าฉันเอาท่อนี้ละมื้อนี้โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นผลประกอบการของเฮามื้อนี้นะคะเรียบร้อยแล้วจ้าหอมแซ่บค่ะอัวตัวอัวตัวอิทธิฤทธิ์ข้าวเบื่ออัวตัวจ้าได้ครบทุกอย่างเลยอืมฟดปอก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 เลย Hello Hello ค่ะมาเบิ่งค่ะนี่ผลงานเฮาค่ะที่เฮาไปหาหน่อไม้มาเด้อค่ะวันนี้ก็จะมาแปรรูปแล้วเด้อค่ะแปรรูปเพื่อที่จะทำอาหารแล้วก็เก็บถนอมอาหารนะคะเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนจ้าสามส่วนแบบนี้แล้วว่ามันได้หน่อยๆเด้อค่ะเอาจริงๆได้หลายๆเด้เนี่ยส่วนแรกจะมาหั่นเป็นเส้นแบบนี้นะคะตัวนี้จะแช่น้ำค่ะแช่น้ำไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะจะแช่น้ำไว้ก่อนคืนนึงค่ะมื้ออื่นเราจังสิมาคั่นหน่อไม้ส้มเนาะค่ะส่วนตัวถัดมาค่ะที่หั่นเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้อันนี้จะต้มให้จืดค่ะแล้วก็เก็บไว้เฮ็ดแกงจืดให้ลุงกำนันค่ะส่วนตัวนี้ค่ะฝานบางๆแบบนี้อันนี้จะต้มให้จืดคือกันค่ะแล้วก็จะมาเฮ็ดเป็นแกงค่ะทำเป็นแกงหน่อไม้เด้อค่ะซึ่งสิเป็นเมนูของมื้อนี้ล่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะอ่าเราสิเอาหน่อไม้ที่หั่นเป็นเส้นๆค่ะที่เราสิคั่นหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเอามาแช่น้ำไว้จ้ะแช่น้ำไว้จักคืนนึงเนาะค่ะมื้ออื่นเราจั่งสิคั่นส้มกันค่ะค่ะนี่แช่น้ำซื่อๆนี่แหละค่ะบ่ต้องใส่หยังเด้อค่ะนี่ส่วนตัวนี้มื้ออื่นเราจั่งสิมาเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะในส่วนที่เป็นแท่งแบบนี้เด้อค่ะสำหรับหน่อไม้ที่เราหั่นไว้เนาะค่ะเราก็จะต้มค่ะลงต้มเลยเด้อค่ะต้มให้เพิ่นจืดค่ะต้มแล้วเราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะมันก็ปริมาณหลายเนาะค่ะเก็บไว้เฮ็ดอาหารอย่างอื่นนำก็ได้ค่ะนี่ต้มให้จืดเลยค่ะก็ต้มเปลี่ยนน้ำจักสองน้ำเนาะค่ะหรือว่าชิมเบิ่งค่ะจนกว่าหน่อไม้เราจะจืดเนาะค่ะเนาะนี่ก็น้ำที่สองแล้วเด้อค่ะชิมเบิ่งก็จืดแล้วเด้อค่ะอ่าเดี๋ยวจะไปเทน้ำออกเด้อค่ะแล้วก็สิพักหน่อไม้ให้เย็นค่ะเราจั่งเก็บเข้าตู้เย็นเนาะค่ะนี่ก็สิปิดฝาเด้อค่ะเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ตัวนี้เนาะคิวต่อไปก็สิฮอดหน่อไม้ฝานเฮาแบบนี้ที่เฮาว่าเฮาสิเอามาแกงเด้อค่ะแกงแบบอีสานค่ะก็สิเอาไปต้มให้จืดคือกันค่ะอ่าลงในน้ำแบบนี้เลยค่ะต้มแบบเดียวกันคือจั่งต้มหน่อไม้ว่าหั่นเลยเด้อค่ะปิดฝาให้เพิ่นเดือดค่ะพอเดือดแล้วเราจะมาเปิดฝาแล้วก็ลดไฟอ่อนต้มจนเพิ่นจืดคือกันค่ะก็สิประมาณสองน้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะระหว่างที่เฮาต้มหน่อไม้เนาะค่ะเฮาสิไปเก็บใบยะนางแล้วก็เตรียมเครื่องที่สิแกงหน่อไม้กันจ้าที่เก้าค่ะใบย่านางที่เล้าไก่ของแม่ย่านะจ๊ะนี่หูดแบบนี้เลยแกงหน่อไม้ก็ต้องใส่ใบยะนางด้วยค่ะเพื่อความแซ่บสีงามนัวแล้วก็ใบยะนางหรือว่าน้ำจากใบยะนางนี่ค่ะเพิ่นจะซอยลดนะคะฤทธิ์เผ็ดร้อนในหน่อไม้ได้จ้าก็เป็นสมุนไพรนะคะนี่เป็นสมุนไพรกินอาหารให้เป็นยานะคะเนาะห่าวเลยหลายแห้ง <laughs> ไปพอแล้วล่ะค่ะแค่นี้ไว้มาเห็นหยอดใบชะยา <laughs> ของยานี่ยานีบอกเก็บได้ยานีไม่ว่า <laughs> ขออนุญาตจ้ายานียอดชายายอดชายาจ้าเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้น้ำเนาะค่ะ เพิ่มความนัว ยานีบอกเก็บเอาเลย <laughs> ขอเอง ขอเองอนุญาตเอง ก็ใส่จักหน่อยอืมแตกยอดจะมางามๆแบบนี้ อ่ะโอเคค่ะ ได้เทิงใบยะนางแล้วก็ยอดชะยาไปฝ่าเมื่อ ข้างหม้อหน่อไม้ไว้ เดี๋ยวล้างสะอาดแล้วเราสิมายองน้ำใบยะนางกันเลยค่ะนี่ ใบชะยาจ้านี่เด้อค่ะเด้อ น้ำใบยะนางจ้า คั่นออกมาแล้วก็จะเป็นแหล่ๆจังซี่แหละเด้อค่ะ ผักกระแยงจ้าหรือว่าใบขะแยงนะคะนี่ใส่ในแกงหน่อไม้ได้กลิ่นลูกทุ่งอุ้ยกลิ่นไอลูกทุ่งเลยนะคะ บวบค่ะ มื้อนี้ใส่บวบเหลี่ยมเด้อค่ะ บักอื้อจ้าหรือว่าฟักทองนะจ๊ะ ฟักทองบัตเตอร์นัทจากสวนแม่ใหญ่ศรีนั่นแหละจ้า นี่ค่ะที่ฉันยังมูฟอ่อนบ่ได้จักเทื่อค่ะเห็ดเผาะจ้าฉันจะใส่เห็ดเผาะนำเด้อมื้อนี้ นอกจากเห็ดเผาะเด้อจ้า ฉันก็สิใส่เนื้อไก่นำจ้า แกงบ่คือไผเด้อมื้อนี้แกงบ่คือไผเด้อบอกไว้เลยบอกไว้เลย พริกแดงจ้า ตะไคร้ตะไคร้ แล้วก็หัวหอมจ้า ก็อีกหนึ่งสิ่งเด้อค่ะเอาตูดๆไปให้หมู่อยู่นำ ข้าวเบื่อค่ะข้าวเบื่อก็คือข้าวสารข้าวเหนียวเด้อค่ะเอาไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็มาตำให้ละเอียดค่ะ นี่แหละตัวที่สิเฮ็ดให้หน่อไม้เฮาอ้วนตัวเด้อจ้าเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเด้อค่ะ ก็เหลือแต่หน่อไม้ของเฮาเนาะค่ะไปเฮาไปเช็คหน่อไม้ของเฮาค่ะว่าจืดได้ที่ไป เดือดคักแล้ว <laughs> เดือดโดนเติบแล้วล่ะเอาเปิดฝาต้มต่อจนเพิ่นจืดค่ะ ตัดภาพมาตอนนี้เลยค่ะเทน้ำเหลืองน้ำขมมันออกเด้อค่ะแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดค่ะอ่าหน่อไม้ก็พร้อมแล้วเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมทุกอย่างค่ะพร้อมทุกอย่างแล้วไปจ้าลงมือแกงหน่อไม้ในแบบฉบับของค่อยค่ะนี่เขาใส่ไก่ลงไปน้ำเนาะค่ะเขาก็จะมาลวนไก่ให้สุกก่อนจ้าตะไคร้พริกแดงแล้วก็หอมแดงค่ะใส่ลงไปค่ะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้า เนื้อไก่สุกแล้วนะคะเขาก็จะใส่เป็นหน่อไม้กับน้ำใบยะนางลงไปจ้า ตามด้วยข้าวเบื่อจ้า เห็ดเผาะค่ะ ชูรสค่ะไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเกลือจ้า เดี๋ยวน้ำปลาร้านี่สิใส่ทีหลังเลยค่ะสิได้แบบกลิ่นแบบนัวๆอบอวลอยู่ในหม้อนะคะโอเคค่ะหม้อเดือดแล้วเราก็ใส่ฟักทองค่ะหรือว่าบักอื้อลงไปเนาะค่ะเห็ดนี่คือเราต้มไว้แล้วเด้อค่ะเห็ดเป็นสุกแล้วเนาะบ่ต้องต้มโดนก็ได้ค่ะเอาแค่หม้อเดือดก็พอ อ่าฟักทองเริ่มนิ่มก็ใส่บวบลงไปจ้า บัดนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้าวันนี้จะใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ อืมหอมนัวเลยจ้า หอมนัวเลยหอมนัวเลย ชิมรสเอาตามมักเลยเด้อจ้าชิมรสแบบที่ชอบเลยตามด้วยใบชะยาค่ะแล้วก็ตบตูดด้วยใบผักกระแยงจ้า นี่ค่ะอุ้ยหอม หอมแบบได้กลิ่นอายลูกทุ่งค่ะ วันนี้ใส่ผักหลายอย่างเลยค่ะ ได้ครบเลยค่ะสารอาหารในนี่ตักกินถ้วยเดียวได้ครบเลยนะจ๊ะโปรตีนจากเห็ด จากเนื้อไก่ค่ะ วิตามินจากผักค่ะฟักทองวิตามินองวิตามินเอได้เบิดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า หอมแซ่บค่ะอวดตัวอวดตัว นี่นี่อวดตัวอีดีด้วยนี่อื้อหือข้าวเบื่อ อิทธิฤทธิ์ข้าวเบื่ออวดตัวจ้าได้ครบทุกอย่างเลย เห็นบ่น่ากินบ่น่ากินบ่อื้อหือ กดปอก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 เลย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อืม มีครบเหรอเด้นะนี่ เป็นตาแซ่บบ่พูดน่ะ แกงแบบอวดตัวเลยค่ะ นี่ แกงแบบอวดตัวแบบนี้เลยมึงไหนอืม เห็ดเผาะ อืม ชอบค่ะ แซ่บ อืมหอมนัว มีบวบมีเห็ดเผาะมีไก่ อืมแซ่บค่ะ นัวอวดตัวเลยค่ะ สไตล์แกงอ่อมเลยเนาะค่ะเนาะ อืม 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 เบิ่งนะ เห็ดเผาะบักอื้อบักบวบ หน่อไม้ผักต่างๆค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแกงใส่หมูแกงใส่ไก่ก็ได้ค่ะเป็นสไตล์แกงอ่อมเนาะค่ะใส่ผักหลายๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมค่ะถ้ามักคลิปนี้เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้เพจเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ข่อยเนาะในการเฮ็ดคลิปค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแซ่บๆสู่กินจ้าสวัสดีค่ะ